สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ Ladda จะมาเล่าเรื่องของคุณสามี เหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุให้ฟัง จะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงทำไมคุณสามีถึงเกิดอุบัติเหตุนะคะเพื่อนๆโอเคมารับฟังกันค่ะแล้วตอนนี้พี่ Ladda ก็จะหยุดการทำอาหารไว้ก่อน ดูแลคุณสามี แต่เราก็ยังอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนกัน ยังไงก็พี่ Ladda ก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่สละเวลาอันมีค่าในช่องพี่ Ladda นะคะ ขอขอบคุณมาณตรงนี้ค่ะวันนี้เป็นวันที่คุณสามีกลับมาจากโรงพยาบาลเข้ามาบ้านนะคะเพื่อนๆ พี่ Ladda จะมาเล่าเรื่องอุบัติเหตุให้ฟัง เขาก็จะนอนอยู่ข้างล่างนะคะ ขึ้นข้างบนบ้านไม่ได้นะคะ พี่ Ladda ก็จะซื้อลูกโป่งซื้ออะไรที่แบบก็จะทำให้เขารู้สึกสดชื่นว่าเราเอาใจใส่ดูแลเอาใจใส่เขานะคะ เพื่อนๆเขาจะชอบแบบนี้ค่ะ ฝรั่งเขาจะชอบให้เราเอาใจใส่โน่นนี่นั่นเนาะ แล้วเขาก็จะนอนที่นี่ค่ะ ทุกคนเขาจะนอนอยู่ข้างล่างนะคะ หลังจากอุบัติเหตุก็เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลพักรักษาตัวประมาณห้าเดือนค่ะ เขาก็ดื่มเป็นปกติเป็นประจำของเขานั่นแหละค่ะ แต่ในภายในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี่นะคะ จะมีฟุตบอลอังกฤษนะคะ เตะกับทีมอะไรสักอย่างก็จะดื่มมากเป็นปกตินะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ก็มันเป็นตอนเย็นพี่ Ladda ก็เพิ่งเลิกงานมา ตามปกติเราเลิกงานมาแล้วก็หิวข้าวค่ะ ก็จะหาอะไรทานไปเก็บผักโน่นนี่นั่นในสวน ส่วนคุณสามีเขาก็ไม่สบายอยู่แล้วเป็นโรคตับแข็ง เขาก็บอกว่าฉันขอตัวขึ้นไปนอนข้างบนก่อนนะ เธออาจทำอาหารเสร็จแล้วฉันก็จะลงมานะ เราก็ตอบตกลงโอเคเนาะ เพราะว่าเราไปทำงานแล้วก็ทิ้งเขาไว้คนเดียว แล้วเรากลับมาเราก็ต้องดูแลกัน แล้วก็เขาบอกเขาอยากพักผ่อน เราก็ว่าตกลงโอเคคุณขึ้นไปพักผ่อน พอออกไปข้างนอกเก็บผักได้หนึ่งกำแล้วค่ะ จะมากินกับน้ำพริกค่ะ ลูกสาวก็บอกว่าพ่อ พ่อตกบันไดคุณแม่ เราก็วิ่งรีบเข้ามาเลย พอเข้ามาก็เห็นนอนแผลแอ่งแมงอยู่ใต้บันไดแล้วค่ะ นึกถึงสภาพนะคะ คนเมา แล้วก็นอนแผลอยู่ใต้บันได มีแก้วไวน์พลาสติกอยู่อีกข้างหนึ่ง มีโทรศัพท์อยู่อีกข้างหนึ่ง ก็แสดงว่ามือของเขาทั้งสองข้างไม่ได้จับบันไดเลยค่ะ คงจะตกมาตั้งแต่ชั้นบนสุดขั้นที่สิบสามเลย คิดว่านะคะ ก็คิดดูเหตุการณ์ว่าเราจะตกใจแค่ไหนอย่างไร เราก็เรียกหาโทรหาเหตุด่วนเหตุร้ายเลยค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะถามโน่นนี่นั่นให้หายใจ คิดว่าสามีของพี่ Ladda นอนตายไปหนึ่งนาทีเลยนะคะ เราก็เรียกชื่อที่รักที่รักก็เรียกชื่อตะโกนใหญ่เลย จะผลักขยับอะไรเขาก็ไม่ได้ เราได้แต่เรียกเรียกแล้วก็บอกให้ลูกโทรศัพท์หาเหตุด่วนเหตุร้ายเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ รถช่วยเหลือพยาบาลก็จะถึงบ้านเราภายในสิบ สิบห้านาทีค่ะ เพราะว่าพี่ Ladda บอกว่าเขาแย่เขาไม่ไหวทั้งร้องไห้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ หายใจก็พอฟื้นขึ้นมาอีกภายจากหนึ่งนาทีก็หายใจนะคะ หายใจแบบเร็วมาก ฮือฮ่าฮือฮ่าอย่างนี้นะเพื่อนๆ เราก็บอกเขาตามตรงเขาก็รีบมาเลยค่ะ รถพยาบาลนะคะ เรื่องราวเยอะมากเลยค่ะ วันต่อมาโรงพยาบาลก็โทรมาหาพี่ Ladda ค่ะ ประมาณแปดโมงเช้าค่ะ เขาบอกว่าคุณต้องมาดูอาการสามีของคุณนะคะ Ladda ก็ไปนะคะ เขาก็นอน เอาสายระโยงระยางเต็มไปหมดเลยนะคะ พี่ Ladda ก็รู้สึกว่า เออ ก็รู้สึกแบบ รู้สึกอกสั่นขวัญเสีย แล้วก็บอกว่าคุณหมออะไรเขาก็มาปลอบใจ เขาก็มาถามเหตุการณ์โน่นนี่นั่นนะคะ ทุกคน เขาใจดีมาก หมอเขาจะเก่งมากเลยค่ะทุกท่าน แล้วคุณหมอก็ให้เรานั่งอยู่กับเขาโดยลำพัง แต่เขาก็จะมองอยู่ห่างๆว่าเราพูดอะไรอะไรเราก็พูด เขาบอกว่าให้พูดอะไรก็ได้นะ เขาจะได้ยินคุณนะ เขาได้ยินคุณแต่เขาขยับตัวไม่ได้ เพราะว่าเราฉีดยาไว้ไม่ให้เขาขยับเขยื้อน เพราะว่าซี่โครงหักนะคะ ซี่โครงหักปอดแตก ตับก็แตกนะคะ แล้วก็เขาต้องเข้าในผ่าตัดด่วนโดยการที่ว่าซับเอาเลือดที่คั่งอยู่แล้วรอบๆปอด แล้วก็รอบๆตับนี้ออกนะคะ แล้วก็หัวก็มีบาดแผลใหญ่ค่ะ ชีวิตของคนเราก็อย่างนี้แหละเนาะ ถ้าเราไม่ระมัดระวัง เหตุอุบัติเหตุมันจะเกิดได้ทุกเวลา เขาให้พิรดาเยี่ยมได้หนึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ว่าพิรดาอยู่ได้ประมาณสี่สิบนาทีค่ะ เพราะว่าเนาะเราจะนั่งแล้วก็พูดคนเดียว แล้วก็เห็นสถานการณ์ แล้วก็มันใจหายนะคะ เพราะว่ากินอาหารทางปาก เอาสายยางเข้าไปทางปากนะคะ แล้วก็มีหายใจเครื่องวัดหายใจออกซิเจนเท่าไหร่ ออกซิเจนต้องให้มามันถึงแปดสิบขึ้นไปถึงร้อยนะคะ ออกซิเจนหมุนเวียนในร่างกาย แล้วก็หัวใจเต้นเครื่องสายอะไรระยงระยางหมดเลยค่ะทุกคน เนาะ เราเห็นแล้วก็ตกใจ เหตุการณ์แบบนี้มีสายระยงระยาง แล้วมีญาติญาติมาคุยด้วยข้างๆเตียง ส่วนคนไข้ก็หลับ เราก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้น เมื่ออายุห้าสิบห้าปีค่ะ เอ่อ เขาแก่กว่าพี่ Ladda สองปีนะคะ ค่ะ ยังไม่แก่เลยนะคะ อายุห้าสิบห้า แล้วก็เกษียณ เพราะว่าเขาทำงานราชการแล้วก็ เอ่อ เขาเกษียณเร็ว การรักษาตัวก็ยาวประมาณ ห้าเดือนค่ะ นี้พี่ Ladda ก็เอาของอะไรมานะคะ มาวางไว้ตรงห้องรับแขกนะคะ เราจะนอนตรงนี้เพราะว่าขึ้นบันไดไม่ได้ค่ะ แล้วก็จะเดินก็จะหัดยืนหัดเดิน เขาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณพยาบาลและคุณหมอ เขาเก่งมากเลย พอมาถึงบ้านเขา คุณหมอ คุณพยาบาล นักกายภาพบำบัด และก็คนที่จะมาแขกก็ติดตามมาดูแลถึงบ้านเลย นี่คือออกกำลังกายด้วยตัวเอง แล้วก็วันนี้ก็จะมีคนที่กายภาพบำบัดออกมาช่วยดูแลถึงบ้านวันละสองครั้งค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้พี่ Ladda ก็เม้ามอยมานานแล้ว แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังอีกในคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมและรับฟัง อันนี้ก็คืออาหารเที่ยงค่ะ จะเป็นขนมปังย่างใส่ชีสและแฮมค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่คุณผู้ชายขอมา ยังไงเราก็จะดูแลกันต่อไปในชีวิต ชีวิตการเกษียณ เราจะดูแลกันต่อไปค่ะ ยังไงเราก็ไม่ทิ้งกัน เพราะว่าคนเรายิ่งแก่ก็ยิ่งจะต้องการความเอาใจใส่กันและกัน พี่ Ladda ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ